อันนี้ต้น มะสัง หรือต้นลำไยคริสตัลนะครับพันธุ์สี เขียวนะครับ ต้นนี้ก็สูงแล้วนะครับประมาณ สามเมตร น่าจะได้สามเมตรแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำเป็น สองแฉกสองกิ่งนะครับสมัยตอนที่ตัวเล็กๆอันนี้ก็ได้สองแฉก เดี๋ยวก็ให้รอขึ้นไปอีกนิดนึงเดี๋ยวก็จะทำให้มัน ออกเป็นอีกแฉกหนึ่ง นะครับ ส่วนอีกต้นหนึ่งนะครับก็ทำเช่นเดียวกัน นะครับให้มันขึ้นเป็นลักษณะอย่างนี้ สองแฉกเหมือนกัน นะครับ เดี๋ยวพอหลังจากนี้นะครับ จะรอดูว่า ผลผลิตหรือ ลำไยคริสตัลเนี่ยครับ มันจะดกหรือเปล่า นะครับ ส่วนต้นอื่นๆนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ อันนี้ต้นเล็กนะครับ ไม่รู้จะทันแสงต้นพี่หรือเปล่า นะครับ แต่ตรงนี้ก็คือเราจะ มีโคกที่จะปลูกทุเรียนนะครับทางหญ้าเมื่อวาน เราจะทำระบบน้ำแล้วนะครับ